F เอฟ ที ที ยังล่มสลายเลยครับ การล่มสลายของอ่าเดี๋ยวคารถเดี๋ยวค่อยๆทีละคำถามดูว่าจะไปละอ่ะ ทีนี้ คนที่เรามีความจำเป็นที่จะต้องรู้ถามว่าจำเป็นไหม ถามว่าในปัจจุบันเนี้ยขอเปรียบเทียบนะคารถรู้ไหมว่าในประเทศไทยเนี่ยยังมีคนที่ไม่รู้จัก ยังไม่รู้จัก เอ ที เอ็ม มีไหม
มีครับอาจารย์
มีค่ะ
เออ มี ยังมีคนไม่รู้จัก เอ ที เอ็ม ถามว่าคนคนนั้นเขาไม่ได้เห็นความจำเป็นไง ว่าจะต้องใช้ เอ ที เอ็ม หรือไม่ ฉันใดฉันนั้น คริปโตเคอเรนซีก็เช่นเดียวกัน ถ้าคนไม่สนใจกูอยากจะอยู่ของกูอย่างเงี้ยอย่ามายุ่งกับกูกูใช้เงินบาทของกูอย่างเงี้ย เออ ไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องใช้คริปโตเคอเรนซีนี่ไง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในคำตอบก็คือ ใครที่สนใจจะวิ- วิวัฒนาการทางด้านการเงินที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้ไปด้วยกัน ก็ไปหาความรู้ซะ แต่ถ้าคนไม่สนใจก็ใช้เงินบาทต่อไป ถามว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็น ไม่จำเป็นก็ได้ ถ้าอยากจะอยู่แบบนี้ แต่ถ้าอยากจะวิวัฒนาการไปด้วยกัน เฮ้ย เขาใช้คริปโตเคอเรนซีเขาใช้กันยังไง เออ ลองไปรู้รู้รู้หาความรู้หน่อยสิ นั่นคือผู้สนใจที่จะวิวัฒนาการความคิดของตัวเอง เรื่องนี้มันอยู่ที่ mindset ละ มันอยู่ที่ mindset ละ เข้าใจไหมครับ คำถามนี้ มีคำถามอีกไหม
อันที่เราที่ในห้างเจมส์ผูกโทเค็นไว้กับ อี ที เอช เนี่ยครับพี่อีทเนี่ยมันจะให้ประโยชน์หรือให้เสียประโยชน์ยังไงครับอาจารย์
อีทอยู่ที่มุมมองของแต่ละคน คนที่นำอีทมา เขาก็ต้องมองว่าอีทเนี่ยมีประโยชน์ต่อคนที่ถือครอง โดยการใช้ซื้อขายแลกเปลี่ยนในตลาดนะครับ ในห้างที่เขาจำกัดให้เข้าไปซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ แต่ทีนี้ความสำคัญมันอยู่ที่ความคิดของแต่ละคนแล้วล่ะ ว่าจะเห็นความสำคัญของมันไหม ย้อนกลับไปคำถามตะกี้นี่เหมือนกันว่า จะเห็นความสำคัญของ อีทคอย มากขนาดไหน มีความจำเป็นที่จะต้องถือครองไหม ถ้าถือครองตอนนี้แล้วจะได้อะไรนะครับ ตรงนี้ต้องไปหาข้อมูลเอาเอง แล้วถามตัวเองว่าเราตัวเราเนี่ยมีความจำเป็นที่จะซื้อหรืออยากจะถือครอง อีทคอย ไหม นี่คือคำตอบครับ
วินเอ่อความเป็นความเป็นความยั่งยืนของเหรียญตัวเนี้ยอาจารย์มันมันมันจะล่มสลายเหมือนกับ เอฟ ที เอ็กซ์ หรือว่า Luna ไหมครับอาจารย์
โอกาสที่มันจะเป็น โอกาสที่จะเป็น มันอยู่ที่ผู้สร้างนะครับ อย่างลูน่าเนี่ย โดกวานซึ่งเป็น ซี อี โอ หรือเป็นเจ้าของเหรียญของ ของ ของ เอ่อ ลูน่า เขาเป็นคนที่ทะเยอทะยานเกินไป แล้วเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นตัวเองเกินไป ทั้งๆที่มีคนทักแล้วว่า เฮ้ย stable coin ของมึงอ่ะทำให้เกิด bug ใน Luna นะ ทำให้ bug ทำให้ไอ้ bug ตัวนี้ทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อใน Luna นะ มันไม่ฟัง แม้กระทั่ง ซี อี โอ ที่ที่ที่เอ่อสร้างเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ ขึ้นมาเนี่ย ที่เป็นเพื่อนกันอ่ะ ก็บอกแล้วนะ ว่า bug ใน ยู เอส ที ซึ่งเป็น stable coin ของ Luna เนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วนะ ไม่ว่าจะคนซื้อขายแลกเปลี่ยน Luna จำนวนเท่าไหร่ มันจะไปเกิด bug ทำให้มีเงินเอ่อทำให้เหรียญ Luna มีเพิ่มขึ้นมากครั้ง มากขึ้นถึงครั้งละ หนึ่งพัน ล้าน ซึ่งมัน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 เป็นการว่าทำให้ปิดผิด concept ของคริปโตเคอเรนซีคือ Luna จะถูกจำกัดว่าถูกสร้างขึ้นมามีเพียงจำนวนเท่านี้ ยกตัวอย่างมีเพียงจำนวน หนึ่งพัน ล้าน ไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นได้อีก แต่เจ้า stable coin ที่มันอยู่ในอัลกอริทึมเดียวกัน พอมีการขับเคลื่อนปุ๊บเนี่ยทำให้เหรียญ Luna เนี่ยมันเพิ่มจำนวนมากขึ้นทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อ จนถึงการล่มสลาย สกุลเงินคริปโตเคอเรนซีถ้ามีจำนวนจำกัด มันจะสร้างมูลค่าได้ในตัวของมันเอง มันจะสร้างค่าของมันได้ในตัวของมันเอง จากการตลาดที่ขับเคลื่อนในแต่ละวันทำให้มูลค่าของมันสูงขึ้น จากความสำคัญที่มีความที่คนต้องการที่จะถือครอง แต่เหรียญลูน่ามันเกิดสภาวะเงินเฟ้อขึ้นในตัวของมันเอง มูลค่าของมันจึงลดลง ลดลงและลดลง จนไม่มีค่า เข้าใจไหมครับ ไม่ใช่พยักหน้าเนี่ยเข้าใจเพราะพยายามเข้าใจนะ ต้องเข้าใจจริงๆนะ
อาจารย์อาจารย์รู้ใจผมมากเลยนะอาจารย์ ผมต้องใช้เวลากับคลิปนี้และก็ test นี้อีกนานเลยอาจารย์ ซึ่งผมจะต้องขอฝากตัวเป็นก้นกุฏิแล้วแหละอาจารย์คำถามมีอยู่ว่า
ว่า
กรณีล่าสุดของ เอฟ เอ็กซ์ X เอ็กซ์ ที ที่เขาล่มไปล่าสุดอันดับสองของโลกอาจารย์
ครับ ลูกหนี้ใช้หนี้ไม่ทัน คือ เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยเป็นเป็นเป็นเอ่อ crypto exchange อันดับสองของโลก ลองลองจาก Binance นะครับ สภาวะการเนี่ย มันเกิดการกู้เงินขึ้นมา เพราะว่า Crypto Exchange เนี่ยเขามีการการกู้เงินกันด้วยนะครับ มีการปล่อยกู้กันด้วยใน Crypto Exchange รายใหญ่ๆนะ ก็คือการการการปล่อยกู้ ถ้าพูดตรงนี้พวกเราจะเข้าใจไหม ก็คือการทำ staking นะครับ ก็ต้องแตกอีกแตกแตกออกอีกก็คือ การทำ staking เนี่ย มันเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ใน Binance ก็มีนะครับ ใน เอฟ ที เอ็กซ์ ก็มีนะครับ ในหลาย ๆ ในหลาย ๆ คริปโตเอ่อในหลาย ๆ crypto exchange ต่างประเทศมีทั้งนั้น ยกเว้นในประเทศไทยที่กลตมันมันตั้งกฎห้ามไว้